โอเค ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับจ้า ขอบคุณครับ อ่ะทีละสองสามสี่ห้าคนได้จ้ะขอบคุณจ้ะแม่ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวลืมเนื้อเรื่อง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณจ้ะแม่จ้า โอเคจ้ะ ทีนี้ เสร็จปุ๊บเราตัดมาฝั่งของที่ผู้หญิงที่กำลังรอไอ้จ้อนกลับมา ซึ่ง ขำขำขำ คือเป็นคนต่างประเทศชื่อจอน มาอยู่ไทยชื่อจอน มันเรียกง่ายกว่า อ่าเสร็จปุ๊บฝั่งผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ารอนานแล้วมันรอนานรอแล้วรอเล่า รอจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เริ่มแบบ คือเขาก็เจอคนมากมายเข้ามาในชีวิตเขาระหว่างที่รอจ้อนไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ทีนี้เสร็จปุ๊บ เริ่ม แบ่งใจเป็นสองแล้ว อ่าก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือ สองใจใช่ไหมเนี่ย เป็นฝ่ายความรู้สึกของผู้หญิง ถ้าฉันให้เธอเป็นเพียงรักเดียวและเธอให้ฉันคนเดียวทั้งใจ นั่นก็คงจะเป็นความรัก ที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันเริ่มสนใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่เท่าที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา อืม คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี เพียงที่ใจให้จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ โอ้ เออ เออ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี เพียงที่ใจให้จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ อืม เออ เออ ขอบคุณครับ